สวย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Ally has been defeated. Ultimate.
เก็บสแต็กนะ มาพร้อม สวยครับ
Your team has destroyed.
นี่ลงมาไปแล้ว มานานๆจะได้หลุดมาเล่นทีนะทุกคน แต่ว่าข้างล่าง เรียบร้อยเอลสุ ทำไมไปวัดกับพี่สจวตอ่ะ หมาจ้ากับฉี มวยถูกคู่จริงเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มามามาไหวชิวไหวชิว เราจะไม่แท็ก
An ally has been defeated.
เพื่อนนะ โอ้โหแพ้เลนว่ะ สองเลนแล้วนะ ไม่เป็นไรทุกคนมาค่อยๆเล่นนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มามีอันตินะ ไหวชิวครับทำนี้มังกรยี่สิบวินะ มาดักตรงนี้ก่อน ล็อกซี่ สวย
ดีมาก
ทำนี้มังกร อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันยังไม่สี่นะ
An ally has been defeated.
เอา แล้วเพื่อนเราโดนอะไรวะเนี่ย โอเค
เจ๋งแจ๋ว
หนึ่งสี่ได้มังกร คุ้มป่าวะเนี่ย เฮ้ยมันเอาบูผม บูผมหายไปแล้วเหรอ โอเค สวยเพื่อนสวย
An enemy has been defeated.
ได้สองคิว คุ้มจัด
Double kill.
เหมือนจะกลับไปรีนะ ผม
ต้องการกำลังเสริม
ตัดดาร์กให้ก่อน
สายฟ้าฟาด เส้นข้ามิอาจขวางกั้น เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้ว
ชิวแล้วก็วับลงล่างนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
วับลงกลางแล้วเจอใครไหม
ความเมตตา
อ้าวลุง
คือความงดงามที่ยิ่งใหญ่ที่
เดี๋ยวไม่มีอะไรนะกลับไปบนทัมมิ่งต่อ ยื้อให้เลทได้ก็พอแล้วนะตัวนี้บอกเลยว่าเลทเกมโคตรจะอันตรายนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาคืนดับแซดนะ
พลังเพื่อควบคุมพลัง
An enemy has been defeated.
สวยครับ พี่
ขอโทษด้วย
ต้องรีบไปนะ
An ally has been defeated.
สวย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate!
มา ว้า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เงอ
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
โอเครอดอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สายฟ้าฟาด
มาจาก อะไรวะมาจ้าแจกเฮ้ยเห็นอะไรแวบ
An enemy has been defeated.
เพื่อควบคุมพลัง ไอ้ข้า
ตกใจหมดนึกว่ามีคนดักพุ่ม
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย แล้วเมนผมไปไหนวะเนี่ย
ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
เสียสวย
สายฟ้าฟาด
Your team has destroyed a tower.
สายฟ้าฟาด
ชิวครับปวดทำมิ่งต่อนะ
ไอ้ข้า ไอ้ข้า
จะเล่นเหรอขอเล่นก่อนนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
สิ่งที่เห็นในมือข้าหาใช่พลังชั่ว แต่มันคือกุญแจที่จะทำลายจินตนาการทุกสิ่ง
ระดับแซดแล้วนะ
รีบไปกันป้อมก่อน
โอ้โหแล้วเมดเราไม่กลับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ตีมังกรดิเพื่อน อ๋อเขาไม่มีซับเหรอได้ได้นะได้แล้วก็
ความแข็ง
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอ้า
ถูกโจมตี
Has been destroyed.
อยู่นี่มา เก็บสแต็กนะ มาพร้อม
สายฟ้าฟาด เอาไปกิน ทำลายความมืดมิด
สวยครับ
Onslaught.
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า
โอเคเขากลับมาแล้วเนาะลงมาล่างสอง
ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
โอเคครับ เก็บสแต็กนะ
ไอ้ข้า
สแต็กพร้อมนะแต่ว่าอันติสิบสี่วิว่ะ เขาเอาดาร์กไว้นะเขาน่าจะติดเคิร์ดอยู่ สวยลิฟเพื่อนเดียวไปซิ่งนะทุกคนเฮ้ยตรงกลางพี่มวยโดนอีกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แรงนะแรงนะ บูผมหายต้องลองไปเล่นกับฉีว่ะ
พลังเพื่อควบคุมพลัง
เก็บสแต็กแล้วก็ลงข้างล่างนะ โอ้โห
Shut down.
โดนว่าวขาดจับนี่ไม่ไหวว่ะแรงจัดเลย เฮ้ยสวย
An enemy has been defeated.
ป่าแรกป่าวะ หาเล่นล่างนะถ้าเกิดชนะไฟก็อาจจะได้ตัวมังกรนะ
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
แต่ก่อนอื่นต้องขอเล่นก่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ที่ไร้ที่สิ้นสุดนั้นยาวนาน
มาเล่นได้นะเพื่อน
โจมตี
ก็ตามเราดังเงา
You have defeated an enemy.
โอเค
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy triple kill.
มันไม่ตายด้วย
An enemy has been defeated.
ฝากด้วยนะเพื่อน มันอยู่ตรงนั้นแหละ สวยได้ชัดดาว
Shut down.
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเชิงหนาจัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอาจัดว่ะ
เกิดจาก สายฟ้า
ต้องระวังพี่วาวขาดตัวเดียวนะตอนนี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สายฟ้าฟาด
Your team has destroyed a tower.
โลกของผู้อ่อนแอและแข็งแกร่ง อาวุธคือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเอง สายฟ้าฟาด
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนทำไมยับขนาดนั้นวะเนี่ย โอเค
ความเมต
ถ้าอยู่ล่างกันหมดเลยอย่างนี้เราดันได้นะ
ที่ยิ่งใหญ่ ไอ้ข้า
An ally has been defeated.
สายฟ้าวิ
Onslaught.
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
โอ้รอดได้ไงครับเนี่ย
ป้อมเลนกลางของ เราถูก
Your tower has been destroyed.
โจมตี
ดุจัดเลยพวกขาด ห้าสี่โอเค เงินเขาเจ็ดพันเงินหกพันห้า
สายฟ้าฟาด
มาฟาร์มกันก่อนทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตรงนี้เขาสู่เลท game นะ
แม้เจ้าจะแกร่งเท่าข้า
Your tower has been destroyed.
แต่ก็มีหลายสิ่งที่เจ้าไม่อาจเอาชนะได้
ตัวเดียวเหรอ โอเคน่าจะตัวเดียวนะแต่ว่า ท่าแรกคือไม่คุ้มนะทุกคน
สายฟ้าฟาด สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง สายฟ้าฟาด
You have defeated an enemy.
ฟ้าจะทำลายความมืดมิด สายฟ้าฟาด สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
พอแล้วเพื่อน
ช่วยดู เอลสุ
สายฟ้าฟาด
โอเคพอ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 
ไอ้ข้า ความแข็งแกร่ง
เอาได้บ้านเลย
ไม่ใช่พลังที่แท้
An enemy.
ไหว ชิว
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านดีครับไม่หิวนะไม่เอาบู <laughs> เกือบตุย
รวมตัว
ไอ้ข้า
แป๊บเดียวหิวแรงมากเลยนะ
พลัง
Dark Slayer has been defeated. ไม่อยากจะเชื่อ
ล้วนมีค่าควบคุม
มาเหมือนเพื่อนจะเล่นว่ะแต่ว่าเรามีอันติพร้อมนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อย่างเงี้ยเล่นได้นะ
สายฟ้าฟาด
An enemy has been defeated.
ฟ้าจะปัดเป่าทุก
Dark Slayer ออกมาแล้ว
สายฟ้าฟาด ไอ้ข้า สายฟ้าฟาด
โอเคมันลงม้าไปแล้วนะ มันลงม้าไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
สายฟ้า
นี่ลงม้าไปแล้ว
ไอ้ข้า
เฮ้ยเฮ้ย
สายฟ้าฟาด
รอดดีครับรอดอยู่
โจมตี
เฮ้ยเพื่อนเล่น วะ
An enemy has been defeated.
ฉี
ไอ้ข้า
ขอดูดเลือดหน่อยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ไหวชิวไหวชิว เฮ้ยเพื่อนจะจบบ้านเหรอ
ไอ้ข้า
นี่ไงผลักไปหนึ่งทีแล้วผมมี
Onslaught.
ulti นะ
An enemy has been defeated.
กี่คลิปหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีคลิปอ่ะทุกคน นะฮะ
Hey.
โอเค
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ game นี้ไม่ง่ายนะ
Victory!
เฮ้ยผมไม่ได้เอ็มหมอ นะฮะพี่มวยวะ โอเคเขาควรได้นะ โอเคครับสกอร์รวม ยี่สิบสามต่อสิบเจ็ดนะทุกคน สกอร์เรา เก้า สอง สาม นะ ไอเทมก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ damage ทำไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เปอร์นะ teamfight ห้าสิบสี่ เปอร์ แล้วก็รับ damage ยี่สิบแปด เปอร์เลยนะทุกคน นะพี่มวย โอ้โหทำ damage สามสิบเอ็ด เปอร์เลย <laughs> โอเค teamfight หกสิบห้า ถือว่าโอเคนะเขาควรได้นะทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Bolt Baron ของผมนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ